ตึง
อย่ารอ
ตึง
นี่เฮ็ดแห้งหน่อยไม่ถึงนาลูกแม่ เอาไอ้นี่แม่
มักไหม มันมักกระถึกนานละ
ว่าเบิ่งหน้าเป็นห้อยบ่นั่นน่ะอีเฮ็ดแห้งหลาย
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตึง
มักย่อง
เออเออไอ้นี่แม่งไหนเป็นสั่นเออ
มักย่อง
เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ ตึง ตึง เออ
ไข่เด้อ
หัว
ไข่เด้อ
ยื้อสเป็นอังสัน เอาไหมเอาไหม เอาท่านได้เฮ็ดอยู่ท่านได้เฮ็ดอยู่ ท่านได้เฮ็ดอยู่ ท่านได้เฮ็ดอยู่ ตึง
อีหยัง
เอาไหม เอาเดี๋ยวเฮ็ดก่อน ตึง มันมักลูกโป่งดีดหน้า เมียวะเมียวะว่าที่นี่เอาไว้ไว้ ตึง เดี๋ยว
ไก่สิไห้
ตึง
ไก่สิไห้ได้กันเป็นส้มสู เออไห้ได้ตั้งกับ
นี่
เฮ้ย
เอาไว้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  นี่
เออ เออ อัดเสียงก็ได้แล้วนะ
เออ เออ ระวังสั่น เบิ่งเบิ่งเอาไหม
อยู่มัน นั่นก็ไห้
เฮ้อก็เบะเหรอไป ก็เป็นซอกไปเบะ เอาไหมไหมก็เป็นซอกไปเบะ ฮะ
ให้มันก็ไห้
ฮะไว้ไว้ไว้ ฮะ ฮะ หัวไปหัวมาเบะ
แม่มัน เออเออ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตึง ตึง
เออ
เออเออ
เออ เออ สะกดเสียเดี๋ยวสู
อืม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 วางสั่นไปที่นี่
นั่นนั่น นั่นเอาแล้ว
เอาไหมเอาไหมไหมไหม นี่
เออ
เออโอ้เมียเดีย เออโอ้เมียเดีย เออ เอา
มันสิไห้ดอกเซาเฮ็ด
เมียแล้ว
มันเมียเด้เดี๋ยวนี้มันสิไห้
เมียนี่อยากรอดแล้ว
มึงเล่นกัน
เอาหยอกหัว เออ เออวางสัตว์มันนี่ โอ้มันปิดตาจะไปดึงมันลงไป ดึงมันลงปิดตาเนาะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เศร้าหยอกว่ามันสิไห้
เอา
มันเมียแล้ว
เอา
เมียคักแล้ว เมียคักแล้วไม่ต้องสิไห้บัดนี้ นั่น นั่นนั่น
ตายตายมันที่เนี่ย
นั่นเอ้ยเมียคักแล้ว
หัวไหลเลยเมียเดี๋ยวที่เนี่ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีไหมดีไหมอ่ะจึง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  อ่ะจึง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  อ่ะจึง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  ตุกเอ้ยตุกเอ้ยให้แล้วตุก อ่ะจึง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 โอ้ยไงนักมาที่นี่ โอ้มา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  บักลาเมียเต ลาเมียเต เต โอ้จากแล้วบักลาเมื่อย ตุกเอ้ยตุก
อิหยัง อะไรเป็นอะไรกัน
เล่นไป
เป็นอะไรกัน
เล่นไปเล่นมามันให้ซะแล้ว
หัวแล้วก็ให้แต่ว่าแล้วตัว หัวแล้วก็ให้
หัวคักแน่ๆบัดสิให้ ให้เลย
นี่ นี่